ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีอีกหนึ่งรอบจ้า อ่ามาค่ะพี่จีแล้วค่ะลูก สวัสดีค่ะ เปิดไมค์ลูก เปิดไมค์ เปิดไมค์ค่ะ
ของครูพีชอยู
ค่ะ
่
อ๋อ เอาของครูพีชเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรียนของครูอ้อนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ได้ลูก เดี๋ยวค่อยทำทีหลังได้เอาเก็บของครูพีชก่อนภาพนี้เป็นวิชาฝึกทักษะการเขียน
อาจารย์สีอะไร ไม่ใช่ค่ะ
เก็บของครูพีชก่อน เดี๋ยวหมดหมดคาบนี้เด็กมีเวลาพักได้นานเลย ตอนบ่ายค่อยมาเรียนเสริมพิเศษก่อน อ่าหยุดพักแล้วเด็กก็มาระบายสีใหม่ได้นะลูกระบายสีต่อเลยนะคะแต่คาบนี้วิชาฝึกทักษะการเขียนนะลูกเล่มนี้เด็กๆหามาหรือยังคะลูก ดินสอยังลบพร้อมนะคะ หา หาสีมาเยอะๆเลย เดี๋ยวเรามาฝึกลบเลขกันใหม่ก่อนนะคะ หาสี
อะไร
สีหรือดินสอก็ได้ หรือสีหรือดินสอก็ได้เอามาเยอะๆเลย สีหรือดินสอ
เอง
อ่าไว้เลยลูก
เลข แต่นะ
เรามาทบทวนก่อน
เอา
เรามาทบทวนการลบเลขกันก่อนนะคะ
เอาทั้งสีทั้งที่สองเลย
ได้ค่ะ อะไรก็ได้ค่ะลูก ไม่มีนะคะ ของเล่นก็ได้ลูก
มี
เอาอะไร
เล็กก็ได้ลูก
อะไร
ของเล่นเล็กๆก็ได้นะลูก
โอ้
เก็บศิลปะของครูพีชก่อนนะ
มี
นี่เหรอ
อ่า ใครมีสีก็เอาสีมารอเลยลูก
ใช่ปะ
นะ เดี๋ยวเรามาฝึกการลบเลขกันก่อน จำได้ไหมคะ การลบคือ คืออะไรเอ่ย การอะไรลูก เอาอะไรนะ
เอาออก
อ่า
นี่เปล่า
เก่งมาก การลบก็คือการเอาออกไปนะคะ อ่า พร้อมไหมคะ พร้อมนะ โอเคพร้อมแล้ว
มันจะเป่าเปล่า
แล้วค่ะ
อ่าควรตั้งโจทย์นะคะ อ่าเด็กๆหยิบสีมาห้าแท่ง สีมาห้าแท่ง หรือดินสอก็ได้ อ่ะห้า นับให้ครบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะครูอ้อนครบแล้วห้า
เอามานี่เลย
มีสามอันเองสองอัน
ถือไว้ ถือไว้ให้ครูอ้อนเห็นด้วยลูก ถือไว้ให้เห็นนะ
สาม
ห้าลูก ห้า ห้า ถือไว้เลยค่ะ ชูไว้หน้ากล้องเลยค่ะครูอ้อนจะได้เห็นว่าเด็กๆหยิบถูกนะคะ ชูไว้หน้ากล้องเลยอ่ะ ชูกล้องให้ครูอ้อนดูเลย อ่ะ ชูไว้ห้า
สอง
ชูเลยค่ะ ชู อ่ะ ชูหรือยัง บางคนยังไม่เห็นเลย น้องพอสน้องพอสน้องพอสสีลูก น้องพอสหยิบสีก่อน อย่าเพิ่งระบาย หยิบมาห้าแท่งลูก อ่า หยิบมาห้าแท่งก่อนเร็ว ห้า ห้า
นั่งเหมือนครูอ้อมา
ดินสอก็ได้ถ้ามีห้าครบห้านะลูก ห้า เรามาเรียนลบเลขกันก่อนลูก สีห้าแท่ง
สอง
อ่ะ ชูไว้หน้ากล้องเลยค่ะ
สาม สี่
ใครยังไม่ชูก็เห็นนะ
ไม่เป็นไร ไม่ได้ระบายเอามามา
ข้าวผัดได้ยังลูก ข้าวผัดสีห้าแท่งได้ยังคะดินสอก็ได้ลูก
อ่ะนั่ง
คมห้าแล้ว
อ่าชูนารินไหนชูห้าทีลูกไหนห้าอยู่ไหนลูก
ห้าแล้ว
อ่าชูหน้ากล้องอ่าชูหน้ากล้องค่ะว่าจะได้เห็นว่าเด็กๆพร้อมชูนะ
น้องหมาต้องหกตัว
ห้าหรือหก
กู หก
อ่า
สี่
ห้านะ อ่ะวอนตั้งโจทย์นะ
เปื่อยเลยเป็นไง
ห้า ลบ
แต่คงเปื่อยแล้ว
ลบคือการเอาออกไปนะ
หนึ่งสองสามสี่
ลบ
คงเปื่อยแล้ว
สอง เอาออกไปเท่าไหร่ลบสองเอาออกไปเท่าไหร่ลูก
อ่ะห้าลบสองเอาออกไปสอง
อ้าวออกไปสองลูกออกไปหนึ่ง
เหลือสาม
ก็เหลือสาม
สอง เหลือ
อืม
เหลือสาม
เท่าไหร่คะ
สามค่ะ
เท่าไหร่คะลูก เท่าไหร่ลูกอ่าเก่งมากเหลือสามอ่าเหลือสามนะหนึ่งสองสามคือคำตอบนะคะลบห้าลบ
สามค่ะ
ยากหนังสือ
สอง เท่ากับสามอ่าอ่าต่อไปก็โจทย์ใหม่โจทย์ใหม่ อ่าทีนี้เอาใหม่เอาใหม่ ทีนี้ต้องมีเยอะขึ้นอ่าเอา ดินสอมาเจ็ดแท่ง
เจ็ดแค่
อ่าสีก็ได้เจ็ดค่ะสีก็ได้เจ็ดลูกเจ็ดนะจับให้หมดนะ
เท่าไหร่ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
เจ็ด
ไหน
โอ้
เออลูกเจ็ดแค่
อ่ะ
อ่า
เยอะ
อ่า
แล้วก็
นับให้ครบเจ็ดนะลูกให้ครบเจ็ดนะ
แค่ลูก ยัง
แล้วก็
อ่า เจ
หมดนั่นน่ะนะลูก
็ด อ่าพร้อมนะ เจ็ด ลบห้า
เจ็ด
เจ็ดลบห้าเอาออก
อ่าลบห้าเอาออกไปเท่าไหร่คะลูก
ห้า
ห้า
อ่าออกไปห้านับไปเลยลูกหนึ่ง
เหลือสอง เหลือสองลูก
สองสาม สี
เหลือสาม
่ ห้า อ่าห้าแล้วเอาออกไปห้าแล้ว
สามสอง
เหลือเท่าไหร่ลูก
สองสองค่ะ
ค่ะ
อ่าถูกต้องเหลือสองถูกต้องแสดงว่าเด็กๆทำถูกต้องแล้วนะคะอ่ะเอามาอีกหนึ่งรอบเอามาอีกหนึ่งรอบ อ่าหยิบ สีขึ้นมาสี่แท่ง สี่
สี่
สี่ อ่าสี่ หนึ่งสองสามสี่ อ่ะ
สอง
ฟังนะ สี่
หนึ่ง
ลบศูนย์
ลบศูนย์ก็ไม่ต้องเอาออก
ศูนย์ต้องออก
ศูนย์มีไหมคะ
เหลือเท่าไหร่
ศูนย์มีไหมคะ
เหลือ เหลือเท่าเดิม
อ่าศูนย์ไม่มีอะไรเลยเราต้องเอาออกไปไหมคะ
ไม่ต้องเอาออก
ไม่
ไม่ต้องเอาออกไปคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะลูก
จะเป็นหน้า เออไว้นิ่งๆ
ก็สี่เหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะได้สี่เหมือนเดิมพอลบศูนย์ศูนย์ไม่มีอะไรเลยเราก็ไม่ต้องเอาอะไรออกไปนะคะก็เหลือสี่เท่าเดิมนะคะโอเคเก่งมากอ่ะทีนี้ มานิ้วมือ เรามาทำบริหารนิ้วมือกันอ่ะทีนี้ใช้นิ้วมือบ้างแล้วนะ อ้าวแปด ห้ากับสามเป็นแปด
หนึ่งสองสามสี่
อ่าแปด อ่าชูแปดเลือกแปดแปด ชูหน้าจอชูหน้าจอชูหน้าจอ ชูหน้าจอแปด
ดูหน้าจอดูมือ
สามสี่
แปด
ชู
ห้าหกเจ็ดแปด
ดูมือครู
ไข่มุกชูแปดนิ้วไข่มุกชูแปดนิ้ว
มือ
แปดนิ้วอ่ะแปดนิ้วนะคะแปด
แล้วชูแปด โอเค
ลบ
หก
สี่
สาม
อ่ะลบ
แต่ลบสี่แล้วสี่ลูก
เอานิ้วออกไปกี่นิ้วลูก
สี่นิ้ว
สองสามสี่ หนึ่งสองสาม
สี่นิ้วอ่ะ
ลบ
สี่
เอานิ้วออกไปสี่นิ้วเอานับไปนะลูกเวลาเอาออกไปเราก็หักนิ้วลงไปนะลูกหนึ่ง
สอง
สองสาม สี่
สี่
เหลือกี่นิ้ว
สี่ค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะเก่งมากอ่ะต่อไปหก อ่ะชูหกนิ้ว หกนิ้วห้ากับ
อ่า
เป็นหกหก
ห้านิ้วกับหนึ่งนิ้วลูก
หก ลบสาม เอานิ้วออกไปกี่นิ้วลูก
สาม
อ่ะเอาออกไปสามนิ้วหนึ่ง
หนึ่งสอง สาม
สอง
หนึ่ง
สาม
หนึ่งสองสาม
อ่า
เหลือกี่นิ้วลูก
เหลือสามเหลือสองค่ะสามค่ะ
เหลือกี่นิ้วลูก
สองค่ะ
เอาใหม่หก
ดูมา
ลบสามลบสามหนึ่งสองสาม
สองค่ะ
เหลือกี่นิ้ว
เลขสองค่ะ
เออได้สองเหรอใช่เหรอลูกเอาใหม่เอาใหม่หกลบสามลบสามหนึ่งสองสามเหลือกี่นิ้ว
สาม สาม
อ่าถูกต้องแล้วโอเค เราทบทวนกันมาสามวันแล้วเด็กๆต้องเก่งแล้วแหละใช่ไหมเก่งแล้วใช่ไหมคะ เก่งแล้วนะอ่ะทีนี้หนังสือเล่มนี้เปิดเลย
นี่แล้ว
เปิดเลยหน้าที่
ขอจับ
ยี่สิบสามสองกับสามหน้านี้ลูก
สองกับสาม
ที่มีดอกไม้ อ่ะที่มีดอกไม้ลูก อ่ะ
เนี่ย
เลขเลขหน้าจะอยู่ข้างล่างนะลูกสองกับสาม
ของซิงไม่มีอะค่ะคุณครูไม่ได้คืนมา
ให้
เงินนะ
เล่มนี้จะให้ไปตอนการบ้านเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ในกระเป๋าก็ไม่มี
อะไรนะ
ให้ไปค่ะให้ไปค่ะ
หนึ่ง
ให้แจกไปทุกคนไม่มีไม่มีในห้องแล้วค่ะ
นะคะ
จะให้ไปวันที่ยี่สิบสี่ที่มาจับฉลากของขวัญนะคะมีการบ้านให้
หนึ่งร้อยหนึ่ง
เรียนก่อนเรียน
โอเคค่ะหน้ายี่สิบสามนะคะ อ่าที่ดอกไม้
จ้าเรียนวิชาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปเล่นของเล่นกัน
อันนี้นะ มีแนวอะไรครับ เอ้า
นี่เขียน อะไร
เอาไอติมมาให้เขาแท่งหนึ่ง ผีเสื้อก็ได้
อันนี้
เพื่อให้ เยมี่กับสุนัข
เสร็จแล้ว
เปิดแป้ง
ดินสอยังลบพร้อมนะคะหน้ายี่สิบสามนะลูก อ่ะหน้านี้เขาบอกว่า หน้านี้นะคะ เขาบอกว่าสังเกตภาพ นับและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนแล้วเขียนผลลบ ลงในเส้นบรรทัดให้ถูกต้อง นะคะอ่ะดูนะคะข้อที่หนึ่งนะเดี๋ยวก้อนกดกันนะ
เนี่ยนะเนี่ย
โอ้ย มาปวดฉี่อ่ะ
จอใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหมคะ
จอเล็กค่ะ
อ่ะใหญ่หรือยังคะลูก
เล็กค่ะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ใหญ่ไปค่ะ <laughs> ใหญ่ไป
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังขยายอยู่แป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะได้แล้ว ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อ่าไปเก็บกิน โอ้ยมาด้วย อย่าไปกากาบิโอ
อืม
อ่ะใหญ่แล้วนะลูกได้ไหมคะเห็นไหมลูก โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะอ่ะมาดูนะคะ อันนี้จะไม่มีตัวเลขให้เด็กๆเลยนะคะเราจะมาฝึกเขียนกันเองนะคะลูกอ่ะเด็กๆดูนะภาพแรกเป็นดอกบัวดอกบัวนะคะลูก
อ้าว
ดอกบัว
มา
ตัวเลขข้างหน้านี้นะคะเราจะเขียนจำนวนทั้งหมดนะลูก นะจำนวนทั้งหมดนะคะเด็กๆต้องนับดอกไม้ทั้งหมดนะลูกทั้งหมดที่อยู่ข้างบนนี้นะคะอ่ะดูนะคะ ดอกบัวดอกที่หนึ่ง ดอกที่สองดอกที่สามดอกที่สี่
สาม
อืม
ดอกบัวมีทั้งหมดกี่ดอกลูก
นั่งลง
กี่ดอกคะ
มีกี่ดอก
สามดอก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เอา
ไม่ทั้งหมด
สี่ดอก
ทั้งหมดลูกทั้งหมดลูก
ค่ะไม่ดู
หนึ่ง
ว่า
สองส
บอก
ดอก
าม
สามอัน
สี่ มีกี่ดอกลูก
เป็นสี่
ดอกบัวกี่ดอกคะ สี่ดอกนะลูกหนึ่งสองสามสี่มีทั้งหมด
ห้า
ตัวเลขข้างหน้า
สี่ดอก
ตัวเลขข้างหน้านะคะเด็กๆฟังพ่อสอนนะลูก ตัวเลขข้างหน้าจะแสดงจำนวนทั้งหมดนะคะทั้งหมดดอกบัวมีสี่ดอกเด็กๆใส่เลขสี่ลงไปในช่องข้างหน้าลูกเลขสี่
สี่ดอก
เด็กๆมีจุดใช่ไหมลูก
เหรอคะ
อ่าใส่เลขสี่ค่ะดอกบัว
โอ้ยหนึ่งสาม
ไม่ใช่ต้องเอาทั้งหมดก่อน
ทั้งหมดลูกจำนวนทั้งหมดนะคะมีสี่ดอกลูก
กดก่อนต้องใส่เลขสี่
โอ้
เลขสี่ค่ะ
ย
ทั้งหมด แล้วก็ลบใช่ไหม
เด็กๆฟังครูอ้อนลูกเด็กๆฟังครูอ้อนเด็กๆจะเข้าใจลูก
ไม่ได้จะเป็นสาม
ไม่ใช่ลบนี่ไงเขาจะกากบาทออกไป
สี่ หนึ่ง สี่ลบหนึ่ง
เขาเป็นกระบะเหรอ
อันนี้ต้องเขียนเลข
เลขทั้งหมดลูกเลขทั้งหมดดอกไม้ทั้งหมดมีสี่ดอกดอกบัวทั้งหมดมีสี่ดอกลูกสี่
ทางคุณครูก่อน
อ่ะทีนี้เลขตัวต่อไปมีเครื่องหมายลบแล้วใช่ไหมคะลบ ตรงนี้แสดงจำนวนที่เขากากบาทออกไปที่เขากากบาทออกไปกี่ดอกลูก
จะเริ่มหนึ่ง
ที่เขากากบาท
ได้เลยเอาไปกี่ดอก
เขากากบาทกี่ดอกลูก
ไปนอน
อ่าที่เขากากบาทไปหนึ่งนะคะอันนี้ที่เขากากบาทไปหนึ่งแสดงว่าต้องลบลบเลขหนึ่งนะลูกเด็กๆ
ค่ะ ที่เล่น
เท่าไหร่
ใส่เลขหนึ่งลงไปนะคะเลขหนึ่ง
กระบาทออกไปเท่าไหร่
ลบไปหนึ่ง
อ่ะเขียนเลย
ลบไปหนึ่งเพราะเขากากบาทออกไปหนึ่งไงลูกเห็นไหมคะ
โอ้ย
อ่ะ สี่ลบหนึ่ง
เหลือเท่าไหร่
เด็กๆอ่านโจทย์ตามข้อนะลูกสี่ลบหนึ่ง
เอาทำตามก่อน
สี่ ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
อ่าอ่าชูสี่นิ้วสี่ อ่าชูสี่นิ้ว
เขียนคูนิ้วก่อน
ลบหนึ่งเอานิ้วออกไปกี่นิ้วลูก
สี่สี่ลบหนึ่ง
อ่าสี่ลบหนึ่งเอาออกไปหนึ่งนิ้วหนึ่งจุดหนึ่ง เหลือกี่นิ้ว
สาม
เหลือกี่นิ้วลูก
สาม
อ่าสามนะคะอ่ะมาขีดนับดอกบัวว่าใช่สามไหมขีดนับด้วยนะลูกหนึ่ง
เราที่พิมพ์บอกครูเปล่า
สอง สามอ่าถูกต้องไหมคะเราได้สามดอกบัวก็มีสามแสดงว่าเรานับถูกต้องนะคะเราลบถูกต้องอ่ะใส่เลขสามลงไปค่ะลูก ใส่เลขสาม อ่า ใส่เลขสามให้เต็มช่องนะลูกเด็กๆมีจุดอยู่แล้วเริ่มจากจุดสีแดงนะคะ
เจ็บปะ
โอเค อ่ะข้อต่อไปค่ะ อ่ะข้อต่อไปนะคะ อ่ะพร้อมนะข้อต่อไป
ไม่อยากออกไปนะ
ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวัน มี
เอาระวังมีกี่ดอก
ดอกทานตะวันทั้งหมดนะคะทั้งหมดเลย
หกดอก
มีกี่ดอก
เอา
แต่ว่าหกดอกค่ะหกค่ะ
มีกี่ดอกลูกอ่ะ
หก
หนึ่ง
หก
สองสามสี่
สี่
ห้า หก มีทั้งหมดหก
แม่ หนู
ดอก อ่าเด็กๆใส่เลขหกลงไปทั้งหมดมีหกดอกลูกหกดอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทั้งหมดมีหก อ่ามีหกนะคะอ่าทีนี้ลบ เขากากบาทดอกทานตะวันไปกี่ดอกลูก
สอง
อ่าสองดอกใช่ไหมคะหนึ่ง
สอง
สองเอากาออกไปสองใส่เลข
หก
โทรถาม
สองลูกลบสอง
หมดอ่ะบนบ้านมีไหมลูก
ใส่เลขสองค่ะ
เลขสอง
อ่า
แม่ลืม
นี่นี่นี่
สองลูก อ่ะหกลบสอง
ตีตั้งหลายแบบก็ไม่กี่ตัวอย่าง
อ่ะ
หกลบสองมีอยู่หก
หกลบสองอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ทีนี้เด็กๆชูนิ้วหกห้าตรงไหน
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
อ่ะชูนิ้วก่อนลูกชูนิ้ว
ไม่ใช่
ไข่มุกชูนิ้วหกนิ้วลูกไข่มุก
โอ้ย
อ๋อ
อ่ะหกจริงโชว์หกนิ้วลูกจริงโชว์หกนิ้วลูก
เอวาก็ด้วยอ่ะ
เออ
ใช่แล้วไม่มีใครจับเด็กเลยเหรอ
อ่ะหกนิ้วค่ะ
อะไรวะ
ป้าย
ไข่มุกหกนิ้วลูกหกลบสองเอานิ้วออกไปกี่นิ้วลูก
รู้เหมือน
สอง
อ่ะออกไปสองนิ้วอ่ะนับ
หกลบไป่สอง
หนึ ง สอง
แขวน
อ่าดูนิ้วตัวเองเหลือกี่นิ้วลูก
บอกแขวน
เหลือสาม
เอ้ยเอาใหม่หก
ใช่เหรอใช่เหรอลูกดูดีๆเท่าไหร่ลูก
ไม่ตรงไหนไม่รู้ให้แขวนแบบนี้
เหลือกี่นิ้ว
อ้าวเดี๋ยวเขามองไม่เห็น
น้องควีนเหลือกี่นิ้วลูกน้องควีนเหลือกี่นิ้ว
บอกไม่เห็นจริงเห็นเหรอ
สี่นิ้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเขามองไม่เห็นนะ
อ่าเหลือสี่นิ้วอ่ะทีนี้เรามาดูคำตอบว่าได้สี่ไหมอ่ะ
เห็น
บังแดดได้ด้วยขานี้
กินน้ำดอกทานตะวันข้างหลังนะคะทีละดอกหนึ
ตกตะวันนี้
ลบออ่กหมดแล้วนี่
ง
มาเขียนเร็วๆแล้วล่ะ
สอง สาม สี่
โอ้แขวน
อ่ะใส่เลขสี่ลงไป นะคะคำตอบคือสี่
หายน้องหายอีกแล้ว
สี่เหมือน
อ่ะ
ออกสิลูก
เดิมไป
ถ้าแขวนข้างบนมันจะเห็นหมดทั่วเลย
อ่านะคะ
ไม่ต้อง
โอเค
แขวนหน้าบ้าน
ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นโอเค
ยกมือขึ้น มีสอง
อ่ะข้อต่อไปเรามาดูส้มกันส้ม
ไม่แขวนก็ไม่แขวน
ไป
เร็ว
อ่ะมาดูส้มกันนะ
แล้วเบียร์แล้วตอนนี้
มีเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้ยมันไม่ได้เอาดินสอ
อ่ะมาดูส้มส้ม
ลูกได้ไหมดินสอ
อันนี้เข้า
เท่าไหร่
นาลีนี่ไง
พูดนะลูก
หยิบมาเร็วๆ
นะคะ
ห้า
เอาล่ะ
อ่ะส้มทั้งหมดนะคะลูกเลขข้างหน้าคือแสดงจำนวนทั้งหมดนะคะ
สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวนู้น
ส้มทั้งหมดมีห้าลูกอ่าใส่เลขห้าลูก ส้มทั้งหมดมีห้า
ห้าหนึ่งห้า
ห้า
บอกว่าวันสองวันไม่ได้บอกว่าสามสี่วันบอกวันสองวัน
ห้า เลขห้าลูก
รวมกันเบ็ดเสร็จเป็นสามวันพอดีต้องบอกก่อน
อันนี้เล็ก สาม นี่
นี่ไงอย่างลบ
ห้าดูห้า
ใส่เลขห้า โอเค
ห้า
ข้าวผัดเสร็จยังลูกข้าวผัดใส่เลขห้าหรือยังคะ
หยิบอันนี้มาต่อ
ใส่เลขห้าหรือยัง อ่า ต่อไป
หก
เลขหก
ลบ อ่าเด็กดู
เสียง
ที่เขากากบาทส้มมีกี่ลูกคะลูกกากบาท
อันนี้สี่
หนึ่งลูกค่ะ
สองสาม
สวยนะ
สี่ที่เขากากบาทออกไปมีสี่ลูกนะคะใส่เลขสี่ลงไป
ไม่ได้ ไม่ได้เอียงให้หลังเอามาตรงดิ
แต่เลขสี่
ใส่เลขสี่ลูก
ค่ะ
ไปเลขสี่มันไปนี่นี่
อ่าใส่เลขสี่
ต้องลบ นี่เขากากบาทไปกี่ลูก
แล้วก็เปิด
เขากากบาทไปสี่ลูกเห็นไหมคะหนึ่งสองสามสี่เขากาไปสี่ลูกนะคะ
อืม
อ่าเด็กๆชูนิ้วห้าลบสี่อ้าวห้า
หกเนี่ย
ห้ายก
มองไม่เห็นเนี่ยห้าลบเป็นสี่
อ่าชูนิ้ว ห้าห้า
หนึ่งสองสาม
อ่าไข่มุกชูห้านิ้วไข่มุกห้า
อันนี้ เหลือหนึ่ง
หนึ่ง
นิ้ว
นิ้ว
ไข่มุกชูห้านิ้ว
หนึ่ง
น้องควีนห้านิ้วค่ะ
เหลือหนึ่ง
นารินห้านิ้วไอด้าห้านิ้วลูกใบเฟิร์นห้านิ้ว ใครไม่ชูข้าวผัดห้านิ้วค่ะข้าวผัด
อืม
อ่าน้องฟอสไปไหนแล้วน้องฟอสห้านิ้วซิงซิงห้านิ้วลูกน้องซิงห้านิ้ว
ที่หนู ไปถึงเส้น
อ่าห้าลบสี่เอานิ้วออกไปกี่นิ้วลูก
ลูกไปสี่
ห้าลบสี่ลบสี่เอาออกไปกี่นิ้วคะ
สี่
อ่าสี่นิ้วนะอ่านับหนึ่
ค่ะไอ้
ง
ขาดนั่นไงไม่มี
สองสามสี่ อ่าเหลือกี่นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
อ่าเหลือหนึ่งนิ้ว นับส้มได้หนึ่งนิ้วได้หนึ่งไหมคะลูกอ่านับหนึ่งอ่า
หนึ่ง
ได้หนึ่งเท่ากับนิ้วเราเลยนะคะอ่าใส่เลขหนึ่งลงไปได้เลยค่ะใส่เลขหนึ่ง
ไปไปเลย
เอาสวยๆนะคะ ใส่เลขหนึ่ง
ครูค่ะหน้าไหนคะ
หน้าที่มีดอกบัวลูกหน้ายี่สิบสามค่ะ
ไหน
หน้ายี่สิบสามที่มีดอกบัวไงลูก อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
หน้าสาม
อ่ะ เห็นกล้วยไหมลูกกล้วย อ่ะ
ฉันทำ
กล้วยทั้งหมด กล้วยทั้งหมดนะลูก
ดีๆทำสวย
ทั้งหมดมีกี่บะกี่ลูกคะหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
หนึ่ง
สี
ๆเลขอะไร
สองสามสี่ห้าหก
่ ห้า
เขียนเลขสาม
หก กล้วยมีกี่
เลขสาม
หก
ลูก
เลขสามอย่างเงี้ย
หก
กล้วยมีกี่ลูกคะอ่า
ใช่ไหม
หก
หกนะคะ
สี่ลบหนึ่ง
ใส่เลขหกลงไปค่ะกล้วยทั้งหมดมีหกลูกอ่าหก
เห็นแล้ว
นี่
ใส่เลขหกค่ะลูก
เป็นดอกไม้
หัวอยู่ล่าง
กล้วยทั้งหมดมีหก
ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวัน
อืมอ่ะ
ค่ะ
สี่ลบสองอันนั้นหกลบสอง
อ่ะ
นี่ไงแม่ก็บอก
ต่อไป
ถูกแล้วสวยแล้ว
ลบนะคะลบจำนวนที่เขากากบาทออกไปหนึ่ง
ลบ มันเน่ากี่ลูก
ลบไปกี่ลูกเขาก็
สองสามเขากากบาทกล้วยออกไปกี่ลูกคะ
สามค่ะ
อ่ะสามนะคะใส่เลขสามลูกใส่เลขสาม อ่ะด้วยเอากากบาทออกไปสามลูก
เลขสามเลขสามมันนกบิน
เลขสาม
อ่าใส่เลขสาม อ่ะทีนี้เรามาแสดงผลลบกันหกลบสาม
อ่ามีหก
ชูขึ้นมาหกนิ้ว
มีหก
ห้ากับหนึ่งเป็นหกลูก ใช้นิ้วชี้ลูก
ลบไปสาม
สองสาม
ใช้นิ้วชี้นะลูก อ่าหก
หกเร็วชูขึ้นมาหก
หกเราใช้นิ้วชี้นะคะ เราไม่ใช้นิ้วโป้งนะลูก เราใช้นิ้วชี้นะคะหก
สามนิ้ว
อ่ะหกลบสามเอานิ้วออกไปกี่นิ้วลูก
สามนิ้ว
สามนิ้วค่ะ
อ่ะสามนิ้วนะคะ
สาม
นับออกไปสามหนึ่ง
สามนิ้ว
สองสาม
แล้วสามนิ้วค่ะ
เหลือเท่าไหร่คะอ่าเหลือสามนิ้ว
สาม
ถูกไหมคะ
นิ้วอยู่บ้านเองเหรอคะ
อ่าดูนะ อ่ามาดูซิว่าถูกไหมนับด้วย
เก่งจัง
หนึ่ง สอง สามถูกต้องไหมเอ่ย
มานับด้วย
อ่าได้สามใส่เลขสามลงไปลูก
สาม
เลขสาม
สา
อ่าใส่เลขสาม
มสามเลขสามมันนกบิน
หกลบสามได้สามนะคะ อ่า
ทำค่ะ ทำค่ะ
อ่าเสร็จไหมเอ่ย เสร็จไหมเอ่ยอ่าเดี๋ยวก้อนขอดูหน่อยนะดูทีละคนดีกว่าว่า
ได้แล้วค่ะ
ดูตัวอ้อนเลย
อ่าเดี๋ยวเรียกทีละคนเดี๋ยวเรียกทีละคน ขอดูทีละหนึ่งคน
ค่ะป๊า
รีนเขาจะเรียก
โอเค ครูอ้อนขอดูหน่อยน้องควีนเสร็จไหมคะ น้องควีน
นี่ของกูเหรอ
อะไรอีกกัน
ขอดูหน่อยลูกขอดูหนังสือหน่อยลูกหนูเขียนเสร็จไหมขอดูหน่อยสวยไหมเอ่ย
นี่
อ่าน้องควีน
เดี๋ยวให้คุณครูดูก่อนไปนั่งดีๆดิ
มาออกจากโซม
อ่า ใกล้ๆกล้องหน่อยลูกใกล้ๆกล้องหน่อย โอเคค่ะ ค่ะอ่าเดี๋ยวนลินลูกนลินนลินขอดูหน่อยนลิน